สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา บี โอ เล Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ เย็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะพยายามอีกครั้งในการเซ็นสัญญากับแอนโทนีปีกจอมพลิ้วของอาแจ็กซ์ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง ยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอยากได้ตัวดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้อย่างมาก เพราะนักเตะจะช่วยสร้างความแตกต่างในเกมรุกให้กับกุนซือเอริกเทนฮาก อย่างไรก็ตามอาแจ็กซ์ไม่ยอมปล่อยตัวสตาร์ประจำทีมออกไปอย่างเด็ดขาด ก่อนหน้านี้อาแจ็กซ์เรียกค่าตัวแอนโทนีสูงถึง แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ ราวๆ สามพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ซึ่งตัวเลขขนาดนี้บรรดาบอสผู้บริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เต็มใจที่จะยอมจ่ายควักกระเป๋าให้กับพวกเขา อย่างไรก็ตามทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลองพยายามซื้อปีกทีมชาติบราซิเลียนวัย ยี่สิบสอง ปีอีกครั้ง ตอนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะพยายามที่จะซื้อตัวแอนโทนีอีกครั้งนะครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตอย่างไรเราจะมาอัปเดตข่าวให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเรา สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ